อันนี้คือ สถานการณ์น้ำท่วมนะครับ อยู่ที่ เอ่อเส้นหนองบัวดีหมีไปบ้านหนองโพนะประมาณนี้ นะครับ ตอนนี้น้ำยัง ชาวบ้านก็บอกว่าน้ำลดเลยนะครับ แต่ก็ยังยังเยอะครับรถผ่านไม่ได้ ทางขาดนะครับ ขนาด น้ำเยอะมากน้ำขึ้นเยอะมากครับท่วมขึ้นมาถึงรีสอร์ทนะครับ โอ้โห หนักนะครับปีนี้ อันนี้ก็คงจะเป็นทีมงาน ที่มาช่วย พี่น้องเรานะครับ ที่ประสบภัย อะไรอย่างนั้นนะครับ
ค่ะท่าพระเราค่ะ ก็เลยบอกว่าโอ้มันดีดูยังไงไงก็ไม่รู้
นะครับ บ้านแถวนี้ก็ท่วมเยอะนะ อันนี้คือ รีสอร์ทนะครับรีสอร์ท คงจะท่วมมาหลายวันแล้วครับ วันนี้คือวันที่วันที่เก้านะครับ เก้าตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ชาวบ้านก็บอกว่าเริ่มลดแล้วครับเริ่มลงแต่ว่า ยังเยอะนะครับเยอะ หมีใหญ่ก็ถูกท่วมนะหมีใหญ่เป็นสัญลักษณ์ของ หนองบัวดีหมีนะครับ หนองบัวดีหมีก็เป็นชื่อของเป็นหนองเป็นเหมือน เป็นเหมือนแก่งเหมือนอะไรนะครับเป็นแหล่งรองรับน้ำ ครับ โอ้โห หนักนะครับ น้ำไหล ถนนมีแต่กรวดนะครับ อันนี้คือป้าย โอ้ บางบ้านก็เหลือแต่หลังคานะ วันนี้คือ เก้า เก้าตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ บ้านหนองบัวดีหมีนะครับ น่าจะเป็นตำบลท่าพระนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ